ค่ะ วันนี้นะคะในฐานะพัฒนากรอำเภอสองนะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสองจังหวัดแพร่นะคะ จะมาติดตามกลุ่มกขคจ เพื่อส่งเสริมให้เป็นกลุ่มธรรมาภิบาล บ้านลูเหนือหมู่ที่ เก้า ตำบลห้วยไม้นะคะ วันนี้มากับพี่ๆพัฒนากรอำเภอสองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่าเขาจะมีวิธีการส่งเสริมยังไงนะคะ ตอนนี้พนักกรอยู่กับผู้ใหญ่บ้านแล้วนะคะกำลังสัมภาษณ์แล้วก็ส่งเสริมกลุ่มกขคจอยู่นะคะ เชิญเลยค่ะ เราจะมาทำข่าวกันนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ มากับพี่พนักรนะคะก็คือนางสาวสิรินันท์เสเอียบคงนะคะ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสองวันนี้ก็มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาทำข่าวในวันนี้ และมาส่งเสริมกขคจสู่ธรรมาภิบาลนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ดีค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ได้ได้รับความรู้เพิ่มเติมไหมคะ
ครับก็ได้รับความรู้ครับเพิ่มเติมเกี่ยวกับของ
เกี่ยวกับกขคจธรรมาภิบาล
โครงการของของกขคจ
ค่ะ แล้วก็คิดว่าจะนำไปส่งเสริมไหมคะ ในส่วนของหลักธรรมาภิบาล
ครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นเบื้องต้นนะคะในการส่งเสริมหลักธรรมาภิบาลนะคะ วันนี้พนักกรลงพื้นที่กันอย่างเต็มที่เลยนะคะ หน้าดำคล้ำเครียดนะคะ แต่ว่าเราก็มีความสุขในการทำงานนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งงานนะคะที่เราทำกันในวันนี้นะคะสำหรับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสองจังหวัดแพร่นะคะ กับกลุ่มกขคจค่ะ